สวัสดีนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับมีเครื่อง 95 นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ของเขาทำมาแล้วนะครับคือทำมาแล้วแล้วก็มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ มันใช้ได้ไม่นานแล้วมันก็ไม่ติดเลยนะครับผม ก็คราวนี้เขาเอามาให้ดูนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ แต่ดูจาก สภาพเครื่องแล้วครับน่าจะวางทิ้งไว้นานนะครับดูนะครับดูจากสายพานพัดลมนะครับ ดูนะครับ ก็ผมก็แนะนำเลยนะครับบอกพี่ ทำเป็น12ไปเลยนะครับผมไหนๆก็ ทำแล้วเอาให้มันจบเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาถอดดูนะครับว่ามันเป็นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวก็ให้พ่อผมถอดนะครับ อ๋อน้ำยังพอมีนะครับฝาต้องเปลี่ยนใหม่นะครับนี่นะครับเป็นตะเหล็ก นะครับ เดี๋ยวก็จะให้พ่อผมรื้อนะครับรื้อมาดูเลยว่ามันอะไรมันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเจ้าของเขาจะไว้สูบน้ำนะครับเดี๋ยวก็ จะให้แกะดูนะครับ ก็หลักๆเลยนะครับที่จะต้องทำนะครับคือหนึ่งนะครับปลาไหลชุด120นะครับแล้วก็ ลูกปั๊มนะครับ โอ้โหดูจาก นี่มันเยิ้มเหลือเกินนะครับ เดี๋ยว ก็จะเอาไปล้างนะครับเดี๋ยวต้องไปล้างน้ำแรงก่อนนะครับอัดขี้ดินออกนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ ถ้าถอดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่า อะไรมันเป็นยังไงบ้างนะครับข้างในนะครับก็เผื่อเจ้าของเขาดูอยู่ก็นะครับตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะแจ้งไปในนี้เลยนะครับว่า เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับผม แล้วก็ดูเอากันนะครับ โอเคนะครับ นะครับผมตอนนี้ก็รื้อออกมาแล้วนะครับ ก็นี่นะครับสาเหตุที่เจอ ลองริมนะครับ เรียบร้อยนะครับผมนี่ดีนะครับดูนะครับดูมันกินเข้าไปนะครับ แล้วก็ นี่นะครับดูลูกสูบนะครับ ลายเลยนะครับ นี่เกิดจากน้ำมันเครื่องนะครับไม่ขึ้นไปเลี้ยงนะครับ เรามาดูบูท โอ้โห คอน นี่นะครับ บูทคอนเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยว จะดูดนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันแน่นมากเลยนะครับ เอาไม่ออกเลยนะครับดูดไปก่อน คือพวกนี้มันจะมีตัวรูดูดของมันอยู่นะครับมันเกลียวเบอร์12นะครับ เป็นไง ทำไม่ได้เดี๋ยวก็ตอกช่วยหน่อย มันแน่นอะไร แน่นมากเสื้อทะลุ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะตอกช่วยนิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้าเราไปอัดเบ่งอยู่ฝั่งเดียวเดี๋ยวมันอาจจะทะลุได้นะครับโอเคนะครับ นะครับก็สำหรับเครื่อง ET ของพี่ร้านเมื่อกี้นี้นะครับ ก็นี่นะครับเดี๋ยว จะต้องเอามาพอกนะครับนี่ รอยคือร่องคือริมมันระเบิดนะมันขาดนะครับ แล้วผมจะมาพอกให้ใหม่นะครับ เสี้ยวมันหายไปเลยนะครับนี่นะครับ พอกใหม่เดี๋ยวกลึงให้ใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็พวกเฟืองนะครับเดี๋ยวให้ดูเฟืองก่อนนะครับ นี่นะครับ เฟืองเขานะครับ ดูนะครับ สีนี่แหลมคมเลยนะครับนี่นะครับ ก็เลยบอกว่าเปลี่ยนใหม่ดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเฟืองใหม่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนให้หมดทุกตัวเลยนะครับ ก็ชุดนี้นะครับ ราคา 1,900 บาทนะครับผม มีทุกตัวเลยนะ เปลี่ยนทุกตัวนะครับ ก็ ตัวนี้ราคา 1,900 บาทนะครับ จะเป็นเฟือง ยังไงอะ นี่นะเป็นเฟืองตัวนี้นะครับ นี่มาเป็นชุดแบบนี้นะครับ ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ เฟืองตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าเป็นเฟืองแท้นะครับถ้าเป็นเฟืองแท้นี่ จะอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ 3,000 กว่านะครับ กับ 1,000 กว่านะครับ ให้ดูความแตกต่างนะครับ ราคานะครับ แล้วก็ดูเนื้องานเขาก็โอเคนะครับ ก็ใช้กันเยอะของเดิมมาก็ไม่ใช่แท้นะครับ เฟืองนะครับ ตัวนี้ก็โอเคนะครับ ก็ใช้กันก็ ถือว่าใช้ได้นะครับ เนี่ยเพราะพวกเครื่องมันไม่ได้อะไรมากมายนะครับ มันเป็นเครื่องสูบน้ำนะครับ นี่นะครับ เฟืองสะพานนะครับ ก็ถ้าเป็นเฟืองสะพานตัวเดียวนะครับ ถ้า เกิดว่าเราไปซื้อของแท้นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ ตัวเดียวนะครับ จะบอกไว้เลยนะครับ ก็ตัวนี้ ทดลองใช้มาแล้วก็โอเคนะครับ ผ่านนะครับ แล้วก็ของเดิมมันก็ไม่ใช่แท้นะครับ ดูไว้ก่อนนะครับ เฟืองนะครับ เนี่ยนะครับ ดู mark ดูอะไรมันไม่ใช่นะครับ นี่ก็เฟืองเทียมเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ลูกปืน นี่นะครับ ก็ลูกปืนก็ไม่ใช่ลูกปืนดีนะครับขอนแงกก็แงกนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่นะครับเฟือง ของเก่าเขานะครับ ก็สึกเยอะเหมือนกันนะครับ ดูนะครับนี่ ดูนะครับ โอ้โห นี่ครับมันจะหลุดอยู่แล้วนะครับนี่ เนี่ยครับ นะครับนี่มันก็คอนๆงึกงักงึกงักนะครับนี่นะครับนี่ นะครับนี่นะครับ นี่ มันเป็นรอยกินยู่ๆเลยนะครับโอเคไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยว จัดการให้นะครับผม เดี๋ยว ลูกปืนให้ดูลืมดูลูกปืนนะครับ ลูกปืนก็ตัวนี้นะครับเป็นลูกปืนใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ใช่มีแต่กล่องนะครับมีไส้ก็มีนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวถ้าผม ทำเพลาตัวนี้เสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายดูอีกทีนะครับว่ามันออกมาประมาณไหนนะครับ โอเคนะครับ นะครับสำหรับร่องริมนะครับของไอตัว ET95 นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ก็ ออกมาประมาณนี้นะครับอาจจะไม่ค่อยเนียนนะครับแต่ว่า เน้นใช้งานเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ช่วงเนี้ยมันแตกนะครับของเดิมนะครับ อันนี้ผมก็มาพอกใหม่นะครับแล้วก็ นี่ครับร่องริม ทำแบบฟิตๆอย่างนี้ดีกว่านะครับ มันจะได้ ไม่เคลื่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวลูกปืน คือไอ้ตับตัวนี้นะครับ มันหลวมนะครับนี่นะครับ ก็พอดีเลยผมมีนะครับของเก่า นี่นะครับ เป็นของ ET95 แท้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่นะครับ หรือ ET อะไรเนี่ย เนี่ยนะครับ ก็เลยผมก็เลยเปลี่ยนให้เขาไปเลยนะครับคือผมก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ของเขามันจะเป็นแบบนี้นะครับคือบ่าเบอร์มันหลวมหมดเลยนะครับนี่นะครับ ทั้งหมดเลยนี่นะครับดูนะครับลูกปืนเก่าเฟืองเก่านะครับนี่นะครับยึกยักยึกยักนะครับ คือเฟืองนี่ทิ้งหมดนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนเฟืองใหม่เข้าไปนะครับนี่นะครับลูกปืนใหม่นะครับนี่นะครับ เฟืองใหม่ลูกปืนใหม่ อันนี้อัดไป4ตับเลยนะครับนี่นะครับแน่นตึ๊บนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาข้อนะครับ ข้อตัวนี้ มาอัดลูกปืนใส่ลูกปืนนะครับ โอเคนะครับคือลองริมโอเคแล้วนะครับประมาณนี้นะครับ นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะเริ่มประกอบแล้วนะครับสำหรับเครื่องนี่นะครับ ของพี่ร้านนี่นะครับ แล้วก็ เดี๋ยว ไอ้สองตัวนี้จะเป็นเฟืองเก่านะครับเฟืองเดิมนะครับ ก็พอดีเอาเฟืองตัวใหม่มาใส่แล้วลองริมมันใส่กันไม่ได้นะครับ มันเป็นเหมือนเครื่องจีนนะครับเครื่องนี้นะครับ แต่ว่าดูสภาพแล้วมันก็พอได้นะครับเฟืองตัวนี้นะครับเลยเอาเฟืองเก่าเข้าไปนะครับ แล้วก็ อะไรนะครับเตรียมมาหมดแล้ว นี่นะครับไป DT 115นะครับแล้วก็ ตัวนี้แล้วก็ ลูกปืนใหม่นะครับผม แน่นตึบนะครับ ถ่วงตัวนี้นะครับ มันจะเป็นถ่วงเก่าที่ผมมีอยู่นะครับ ของเขามันใช้ไม่ได้นะครับผมเลยให้เขาไปนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็บูทมิเนียม โอ้โหลาย เปลี่ยนใหม่เลยตัวเนี้ย เอา size standard รู้ป่ะอยู่หลังไหน หลังที่มีสลักลูกสูบอะ ลองดู แล้วก็เฟืองใหม่นะครับนี่ ตัวนี้รูปตัวดีนะครับนี่ แล้วก็ลูกปืนข้อใหม่นะครับนี่เงียบกริบนะครับผม ของเก่ามันเป็นเม็ดน้อยเลยนะครับอันนี้ผมจะใส่เม็ดเยอะมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้ดูร่องริมนะครับ เนียนๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเช็คเป่ารูนี่หน่อย เนี่ยรูน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็ ต้องคอยดูให้ดีนะครับบางทีมันอาจจะตันนะครับ เป่าออก แล้วก็ปอก นี่ปอก12แรง RT 120นะครับผมนี่ราคาตามนี้นะครับ ของแท้นะครับแล้วก็ เดี๋ยวสลักลูกสูบ นี่นะครับแล้วก็ชาร์ป นี่ก็ชาร์ปแท้นะครับ นี่นะครับ ก็เพลาเฟืองสะพานตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับเพราะของเดิมมันสึกนะครับเดี๋ยวของเดิมอยู่ไหน หยิบของเดิมไปดูหน่อย นี่เพลาเฟืองสะพาน นี่ครับดูนะครับ มันกินเป็นร่องเลยนะครับนี่นะครับ ก็ เปลี่ยนใหม่ไปเลยเพราะไหนๆเราก็เปลี่ยนเฟืองแล้วนะครับนี่นะครับ ไปแกะดูดิ ไซส์อะไรอ่ะของ95ป่ะ โอเค
Standard
แล้วก็แหวน นี่ฮะรอยมันเหมือนชาบจะละลาย ก็ลูกสูบนะครับ ลูกสูบก็ใส่แล้ว เดี๋ยว จะลองเปลี่ยนชาร์ปด้วยก่อนนะครับเพราะว่าเหมือนชาร์ปมันจะคนละเบอร์นะครับ โอเคนะครับ นะครับตอนนี้ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูนะครับเฟืองไหนที่เปลี่ยนได้มั่งนะครับมีตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เฟืองสะพานแล้วก็สองตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับอันนี้ของเดิมนะครับนี่นะครับสองตัวนี้นะครับเนี่ย สาเหตุที่ว่าทำไมถึงไม่เปลี่ยนเพราะลิ่ม มันใหญ่ไม่เท่ากันนะครับเพราะไอ้พวกนี้มันเป็นเฟืองเทียม เทียมครับ มันร่องริมมันเหมือนมันกว้างกว่านะครับ แล้วเฟืองพวกนี้ไปใส่ปุ๊บมันใส่ร่องริมไม่ได้แต่ว่าเรามาดูสภาพเฟืองแล้วก็ยังพอได้นะครับโอเคอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะใส่ตัวนี้กลับไปนะครับ เดี๋ยว ก็จะเปลี่ยน ซีลมือหมุน เก็บสลักก่อน ไอ้นั่นมันอะกิ๊บล็อกอะ เนื้อหาย อยู่นั่นเนี่ยล่วงไปเมื่อกี้เนี่ย ความหมดเลยความหมดเลย ตามนี้นะครับเดี๋ยวก็จะให้เขาใส่ ประกอบให้พร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวก็ จะเดินติดฟังเสียงกันดูนะครับว่าเฟืองแบบนี้มันจะเงียบหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ นะครับผมตอนนี้ทำไรนะฟุก นั่นนะนั่นนะบอกแล้วให้เปลี่ยน <laughs> เอ้จุกที่เปลี่ยนไปเลยนะฟุก จุกเพเกวัตเนี่ยหรือจะลองไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่านะครับเพราะว่า เมื่อกี้ให้ช่างเอกเขาไปแกะปั๊มนะครับเปลี่ยนลูกปั๊มแล้วนะครับเพราะว่าโหข้างในนี่เน่าเลยนะครับ คือเละกันคือเรียกว่าเละเลยแหละ <laughs> มันเป็นยังไงช่าง
เน่า
เกลียวน็อต <laughs> แทบจะรูดเลย
ดูถังนี่เนี่ยเหมือนกันเละเลย
เนี่ยดูนะครับ
เนี่ย แกกองก็เห็นแล้วมีแต่สนิมน้ำสนิม
ครับ มันเหมือนมีน้ำใช่ไหมข้างในอ่ะอ๋อ
เน่าใน
เดี๋ยวลองดูนะครับอันนี้ลูกปั๊มเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนใหม่นะครับ
มีทุกอย่าง
แทบจะเปลี่ยนใหม่ทั้งตัวนะครับเครื่องนี้นะครับ
มีทุกอย่างมีทุกอย่าง
ลูกยางมีเยอะ
มีทุกอย่างเปลี่ยน
ไอ้จังฟุกเปลี่ยนลูกยาง
ได้ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยฝานี่เปลี่ยนไปเลย ฝาน้ำเปลี่ยนไปเลย ไม่มียาง
ใส่ไปเลยแค่นั้นแหละไม่รู้มันเล็กจังเลยนั่นแหละไม่เป็นไรไปมา
ไปลูกยางมา
เปลี่ยนถ้วยเลยไง
ลูกยางใหญ่เฮ้ยนี่ก็มีไหมเหรอเมื่อกี้ที่โอลิงชุดอ่ะ
เปลี่ยนถ้วยเลยไง
เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนถ้วยไปเลยมีไหม
เนี่ย
ไม่ใช่ นี่ลูกเล็ก แต่ไปเอาลูกใหญ่มาอ่ะไปกินไปเก็บด้วยเอาสีดำอะตัวใหญ่อะ ก็ เอ๊ะน็อตไหลไข่ไว้เนี่ย
ที่นี่น็อตไม่ดีเหรอ
เท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยแล้วหกเหลี่ยมใส่ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไออยู่เดียว อาจจะอยู่เนาะ
น่าจะอยู่วะเนี่ย
มันขันแน่นไหมล่ะอ๋อแน่นโอเค เอ้า อะไรใครเนี่ย
ไม่รู้
วุกลืมอีกแล้วจะหักค่าตัว
หามา
อันนี้นะครับนี่เฟืองปั๊มเดิมนะครับ
อืม
เป็นไง
เนี่ย
ไม่ใช่พวกไม่ใช่นี้ ไอ้กล่องอับไง มันเป็นของมันเลยเห็นนั่นอ่ะ
ผมบอกแล้วเนี่ยลุงเขาบอกให้ผมเอาอันนี้มา
เมื่อมันมีกล่องอับมันอยู่
กูปวดหัวก็มึงวะ
<laughs> อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว ให้เขาประกอบตัวนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไปเอาฝาหม้อน้ำมาใหม่ก่อนนะครับ
ติดดู เนี่ยเละป่ะ
แล้วพอได้อยู่
ใช้ได้เท้า
<laughs> ที่มันออกได้เพราะปิ้นออกข้างๆไง
นี่ออกตรงนี้นี่
มันออกตรงนี้
นี่ออกตรงนี้
โอเคฝาทำ ยางดำ โอเคนะครับเดี๋ยว ใส่ก๊อกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะมาติดให้ดูนะครับคือสายน้ำมันนี่ก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับนี่นะครับสายแท้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับผมตอนนี้ ผมก็ได้ติดแล้วนะครับ ก็ยังมีเดินไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ ก็ มันเหมือนคล้ายๆว่าพวกเรือนปั๊มมันสึกนะครับประมาณนี้นะครับ มันก็อาจจะทำให้เดินไม่นิ่งนะครับผม แต่ผมว่าระดับนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ไปใช้รอบต่ำอะไรมากมายถึงขนาดนี้นะครับ เลยครับปั๊มน้ำมันเครื่องขึ้นนะครับเขียวปัดนะครับ อันนี้ผมจะไม่ได้ใส่ไอ้อันนี้นะครับ ใส่พัดลมนะครับ นี่นะครับ มันเลยทำให้อาจจะมีน้ำออกเพราะมันร้อนนะครับ ก็ ถือว่าเงียบใช้ได้นะครับเฟืองนะครับ ก็ถือว่าดังไม่น่าเกลียดนะครับ คือไม่ดังเลยแหละ เราจะลองเร่งให้ดูนะครับ
น้ำได้แล้วของเย็นไหนมีพัดลมอ่ะ
พวกเรากำลังลองดูกำลังให้หน่อยดิ อัดกำลังให้หน่อย ข้ามา อัดยัง โอ้ส่วนขึ้นมืดๆเลยอ่ะอัดยังเนี่ย หนีอีก เอาหนีอีก โอ้กำลังเหลือเลยอ่ะ กำลังเหลือเลยอ่ะ อีก โอ้ หนักไหมเนี่ยเครื่องเนี่ยพอได้ไหม เหมือนยังพวกกำลัง แต่ใช้ได้ก็แต่ใช้ไม่ได้ก็ได้รื้อใหม่ก็
แกเอาตัวไหนขึ้น
นะ
แกเอาหน้าไหนขึ้น
ไหนก็ได้
มันจะมี
มันมีตัวหนังสืออยู่ ทำไมมีหน้าไหนก็ได้
ตัวเลขที่อยู่บนเนาะ
นะ
ตัวเลขอยู่บนสุด
อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ไอ้สายพานนะครับนี่นะครับน้ำมันอาจจะรั่วหน่อย อ่ะ ก็เสียงจะออกมาประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะอัพเครื่องหรือว่าจะแปลงจะยังไงนะครับก็โทรมาเบอร์นี้นะครับ 0873127989 นะครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับสวัสดีครับ